คิวมิ้นท์เมยแฟมิลี่
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาดีสัตว์เลี้ยง
มาดูสัตว์เลี้ยง พี่เคจะมาซื้อสัตว์เลี้ยงอันนี้จะเป็นตลาดอตกนะคะ อันนี้กำลังจะลง รถไฟใต้ดินนะคะเพื่อที่จะไปตลาดจตุจักร ตรงนี้จะเป็น ตลาดอตก จะลงไปเลยค่ะ น้องเมยเป็นไงคะ นี่เป็นชั้นใต้ดินนะคะ แล้วค่ะ เป็นไงคะ
แล้วก็ต้อง
โอ้นี่เป็นชั้นใต้ดินนะมิ้น เป็นไงบ้างคะ คิวมานี่ เข้ามานี่
สัตว์เลี้ยงที่จตุจักร
อะไรนะลูก
จะไปซื้อสัตว์เลี้ยงที่จตุ
จะไปซื้อสัตว์เลี้ยงที่จตุจักร จะซื้ออะไรพี่คิว ไม่รู้ พี่คิวตั้งใจจะมาดูสัตว์ที่จตุจักร
อยากได้มาริโมะ
ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร
อยากได้มาริโมะ
มาริโมะมันคืออะไร
สาหร่ายญี่ปุ่น
สาหร่าย
ตลาดญี่ปุ่นเอาไปทำอะไรอ่ะ
ที่มันเป็นก้อนกลมๆอ่ะเอาไว้เลี้ยง
มันสามารถมัน ไอขยับได้นะ
เอาเหรอ
มันมีชีวิตมันขยับได้ลอยไปได้
มันคือสาหร่ายเลยนะลูก
ใช่
สาหร่ายญี่ปุ่น
ใช่
มาริโมะ มาริโมะมาริเมะ
ไอ้คุณก็จะไปดูดูสัตว์อยู่ที่นู่นด้วย
โอเค
อ้อว่าสัตว์อยู่ที่นู่นถูกอยู่นะ
นี่มาถึงก็จะเข้าตรงทางเข้าตรงนี้นะคะ โอ้ยเราขึ้นตรงนี้คุณ
ใช่อะ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมทางไหน ไม่ใช่เหรอ อ๋อโอเค ทางลัดไปสวนจตุจักร เจ เจ มอ อ๋อ โอเคค่ะ
เราลงไปรถไฟ
อันนี้จะลงไปรถไฟใต้ดินอีก ขึ้นไหม ขึ้นไปลงไหนดี <laughs> แล้วก็นั่งกลับมา ไปเยาวราชแล้วก็กลับมาใหม่ว่ะ
ไหน
นี้จะเป็น ทางลัดเดินไปจตุจักร
เย็นมาก
เย็นมาก
เย็น
โอ้เป็นตลาดเลยด้านล่างใต้ดิน ว้าว
เป็นรถไฟ
เป็นตลาดเลยบัดที่เนี่ย
ด้านบนก็คือถนนเหรอ
อืม ข้างบนก็เป็นถนนค่ะ เย็นสบายมากเลย
แล้วเราก็จะได้ยินเสียงรถไง
ว้าว แต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ร้านน่าจะปิดเยอะไหม อะไร
คิวอยากไปดูอีกัวน่ามากๆเลยแต่
อืม
มิ้นไม่ค่อยอยากไปดูเท่าไหร่แล้วมิ้นก็ไม่ค่อยอยากให้คิวเลี้ยงกบ
อ่า
เพราะว่ามิ้นกลัว
กลัวอะไร
กลัวกบ
กลัวกบไม่อยากให้คิวเลี้ยงกบ พี่มิ้นบอกว่าไม่อยากให้พี่คิวเลี้ยงกบเพราะว่ามิ้นกลัวกบ คิวจะเลี้ยงกบแล้วนะคะ
อีกัวน่าด้วย
กวนอาด้วยเดี๋ยวไปดูนะคะว่าเป็น
น่ากลัวมาก
มีอะไรบ้าง
อุ้ย
โอ้
นี่
โหตุ๊กตา
อยากได้ น่ารักอ่ะ
น่ารัก น่ารักน่ารัก
ยาวมากเลยนะนานมากเลยกว่าจะเดินมาถึง ยังไม่ถึงเลย
อืม นี่ไม่มาถ่ายรูปกับนาฬิกาตัวนี้เอ้า เขามาตั้งซุ้มขายตรงนาฬิกาซะแล้ว นาฬิกาประเทศอะไรบ้างอ่านดูสิ
นี่ไง
นาฬิกา ใช่แล้ว
จ้า
ใช่แล้วครับ นี่ถึงจตุจักรแล้วครับ
โซนสัตว์ใช่ไหม
ใครบอกให้ไปเนาะ ว้าวถึงแล้วค่ะจตุจักร นี่คือจากชั้นรถไฟใต้ดินมาถึงจตุจักรนะคะ บ๊ายบาย นี่จะเป็นบรรยากาศภายในจตุจักรนะคะ
แม่ ร้านนี้ขายขนมเยอะมากเลย
ขายหนังสือเยอะมาก
ร้านขายขนมอีกแล้ว
ไหน
ผงชาเขียว
<laughs> ขนมอีกแล้ว เอาไหม ซื้อมาเยอะแล้ว
ซื้อมาได้ไม่กี่อันเอง
<laughs> แล้วหนูมานี่หนูจะมาซื้ออะไร
มาริมุ
ริโมริเมะอะไร
แม่ซื้อชุดว่ายน้ำไปใส่ไหม
ชุดว่ายน้ำแบบนี้เหรอ <laughs> สวยนะมิ้นจะใส่ได้ไหมแม่ ใส่ได้ขาเดียว ของเยอะมากเลย เมย ยังไงคะสนุกไหมคะ เหนื่อยเมยบอก เหนื่อยหรอ
เหนื่อย
ไปดูสัตว์แล้วจะเห็นสัตว์ละ
จะถึง จะถึงรถไฟแล้วเหรอ
น้อยเขา น่ารักจังเลย
ทุนการศึกษา
อืม หาค่าเทอม ค่าทุนการศึกษา
ยังจตุจักร
เนี่ย สายตึกแดง จตุจักร
ชั้นสองมีมอนเอ้ยมีดีบอล
ทางไหน นู่นเจเจมอ
เจเจมอ
เขาบอกเดินทะลุไปเลยเด้ กินน้ำอะไรไหมลูก
น้ำก่อน
โอเค ชิมฟรีไปชิมไหมมิ้น อืมไปเอาอ่ะ เป็นถ้วยเขาแจก
เดี๋ยวพ่อพาไปนี่กิน
แจกฟรีเลย
ไฟ
ไม่คือ
ได้
ไปเอาสิลูกไปเอาเอาถือเอานี่
ฮัลโหล
มันมีคาเฟอีน
สวัสดีค่ะ อร่อยสดชื่นไม่มีน้ำตาลค่ะ
ถือเอาก่อน จ้าขอบคุณค่ะ
ไม่เอา
นี่แจกฟรีให้พ่อ ชิมฟรีเยอะเลย เฟรนช์ฟราย
วันนี้มีโปรนะคะสองหลอดเก้าห้าค่ะ สองหลอดเก้าห้าค่ะ มายองเนส
แจกฟรีเป็นกระป๋องเลย แจกฟรีเป็นกระป๋องกระป๋องเลย แล้วทำไมไม่หยิบอะคิว
หยิบเข้าไป
อร่อยอร่อย ไม่ต้องซื้อน้ำกินเลย ไม่อยากกินน้ำอร่อย
แล้วมึงอยู่ไหน
เดินตรงไปเลยสิลูกเขาบอกตรงไปเลยตรงไปเลย มาตรงไปเลยครับ พอแล้ว มันจะเป็นโซนด้านนอกโอ้ ข้างหลังตึก เออคิว
ฮะ
อะไรอ่ะมันอยู่ตรงไหนนี่ไงเต่าคิว เต่าน่ะ
ก็อยากไปยังอ่ะ
อยากเลี้ยงตัวนั้นอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ เอ๊ะ
อยากเลี้ยงตัวนั้นอ่ะแรคคูนเหรอ
แบล็คคูน
ไม่ใช่ไม่น่าใช่
ตัวอะไร
ไม่รู้จำไม่ได้ คิวไม่อยากเลี้ยงตัวนั้น
เออคิว เมยมาดูตัวนี้ โอ้
ตัวใหญ่
เต่าใหญ่ พี่คิวจะเลี้ยงอะไรลูก อันนี้เต่าอะไรลูก มันกี่ปีแล้วเนี่ยตุ๊กตาตัวนี้
เดี๋ยวนะ ลองจับดู แต่แล้ว
ประมาณกี่ปีลูกจะไปจับมันลูก โอ้ นก เออ โอ้มันกินหนอน หนอนเต็มเลยโอ้ยใส่หนอนใส่ถ้วยไว้ให้มันกินเต็มเลย โอ้
ดูนี่
จะไปจับมันนะลูกเดี๋ยวมันจะดีดมือ
มันน่ารัก
น่ารักเหรอคะ อืม ค่ะเดินค่ะเดินค่ะ
เฮ้ยตัวนี้มาจาก
นี่ นี่ตัวอะไรเนี่ย
มันเป็นหนูอะไร
หนูป่ะ หนูฮิปโป ขายหนอนด้วย หนอนอัดกระปุก
เอา
นี่ตัวอะไรเนี่ยมิ้นตัวอะไรเนี่ยมิ้น ตัวละหกร้อยหนูป่ะ <laughs> น่ารัก
อยากได้อ่ะ
โอ้ดูหนอนเขาขายหนอนในกระปุกนะ
ไม่ได้ปลามัน ไม่ได้ปลามัน
กล้าเอาหารให้มันไม่หนอนอาหารหนอนให้มัน
มันกินหนอนเหรอไอตัวเนี้ย
ดู
เฮ้ยตัวนี้น่ารัก
ใช่ มีหนอนในกระปุกเต็มเลย
แม่มาดู
ค่ะอยากกินตัวนั้นไม่อยากเลี้ยงตัวนั้นอ่ะ
อ้านี่ไงกิ้งก่าไหนพี่คิวอยู่ไหนลูก อืม โอ้นี่อาณาจักรเต่าพี่คิวเลยนะเนี่ย
ฟิง
โอ้
สฟิง
สฟิงค์
แมวไร้ขน
อ่า
มันกินนอนหมดเลยอ่ะ
พันห้า ตัวพันห้าข้างบนอ่ะคิว
แสดงว่าของอีคิวมันก็ใหญ่อยู่ มาตอนแรกตัวนี้
ของอีคิวตัวเท่านี้ไหม ตัวนี้เท่าไหร่คะ ตัวตัวอันที่สามเนี่ย
สองพันสองครับ
สองพันสองอันนี้จะใหญ่มันมันประมาณกี่เดือนแล้วคะกี่ปีแล้ว
สามสี่เดือน
แสดงว่าเราเลี้ยงทำไมมันตัวเล็กยังเล็กอยู่เลยคิว เขาบอกว่าตัวนี้สามสี่เดือน เนี่ยตัวนี้ของเขาสามสี่เดือน เนี่ยตัวเนี้ย ไอรีโอของเรามันยังไม่ใหญ่เท่านี้เลย
นี่แค่เดือนกว่า
อ๋อเดือนกว่าๆ แล้วทำไมมันโตช้าจังเลยของเรา
นั่นนิดนึงข้างหลัง อยู่กระมังสีขาว
อืม
ไปกันเถอะ
โอเคไปไปดูกันอย่างอื่นค่ะ ว้าวใส่ชุดน่ารักด้วยว้าว โอ้นอนสบายใจเฉิบแม่ชอบตัวนี้มิ้น
ได้ทำได้ครับ
โอ้มีนอนอยู่ในเปลด้วย อยากได้ตัวนี้ มันคือตัวอะไร
ซูเปอร์ไรเดอร์
ซูก้า
ใช่ครับ
อ๋อตัวเท่าไหร่คะ
ถ้า พวกนี้เลยห้าร้อยครับ
อุ้ยอยากเลี้ยงอ่ะ
อ๋อตัวละห้าร้อย มันจะเลี้ยงยังไง
ผลไม้
กินผลไม้อ๋อ อือฮะ ตัวใหญ่สุดมันประมาณ เท่าไหร่คะ มาดูซิมิ้นตัวใหญ่สุดมันเท่าไหร่
นั้นน้องในเก
อ๋ออันเดียวกันใช่ไหมคะ อืม ตัวละห้าร้อย มิ้นอยากได้แล้วหนึ่ง
อยากได้อ่ะ อยากเอา อยากได้ อยากได้
พี่คิวมาเห็นกบ กบอะไรของแท้เหรอลูก กบตัวจริงๆด้วย
กบนี่แหละ
กบอะไรพันธุ์อะไร
ไม่รู้แต่ไม่ได้เลี้ยงกบตัวนี้
อ๋อ
คืออยากจะเลี้ยงกบพันธุ์ฟอกมากกว่า
กบพันธุ์อะไรนะลูก พันธุ์ฟ็อก มาดูสิมีอะไรอีก มิ้น
แม่ตึกอะไร
หืม ไม่รู้พ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหนนี่
ไปฟ้องของเล่นไหม
ไหนพ่อล่ะ ไป เป็นโซนสัตว์เลี้ยงนะคะ โซนสัตว์เลี้ยงโซนสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเลย ที่จตุจักร ไก่ทั้งนกเต็มไปหมดเลย
นี่มันเป็นของเล่นไหม
อ่า ค่อยไป นึกว่าไก่อันนี้เป็นนกนกคุ้มอเมริกา <laughs> อ๋อนกนะคะนี่นก
ตัวละเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เป็ดอะไร
อันนี้เป็นคอดักครับ อันนี้ อีกัวน่ามีห้าร้อยครับ สีเขียว
นี่แกะแล้วก็กิ้งก่า
ก็น่า เท่าไหร่
ไม่รู้
ฮะ
ต้องถามเขาเลย โอ้เป็ดก็มี อันนี้ก็มี
อาหารไม่
ไก่ตัวเล็กๆก็มี
เขาก็บอกว่าอาหารเม็ดอันนี้มันดี นะ บอกว่าอาหารเม็ดเต่าอันนี้ดี
ไปดู
ใช่
ถุงเท่าไหร่ถามเขาอะ เอาไหมล่ะเอาแต่อาหารไปให้ดีโอก็พอแล้วมั้ง
โอเค
อาหารอุ้ย
ปิดร้านเหรอคะ